สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากครัวเจงออยู่ถนนกาญจนาภิเษก ฝั่งตะวันตก เขตนี้เขาเรียกเขตหยังเขตนี้ท่าน
เขตบางแค
อ๋อเขตบางแคผมอยู่กับท่านเสี่ยปราโมทสมชายนนท์สวัสดีครับ เสี่ยปราโมทนี่เป็นเจ้าของฟาร์มปานชีวา ทุกครั้งที่ผมเดินทางมาปฏิบัติภารกิจอยู่ที่กรุงเทพ ก็จะได้เสี่ยปราโมทนี่แหละเพิ่นค่อยรับเป็นเจ้าภาพดูแล ในส่วนเรื่องของเรื่องค่าอาหารและเครื่องดื่มและการอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่ของกรุงเทพ สองมื้อที่แล้วไปโนนสัง ไปทำบุญ วันเกิดของหลวงตาลิ่มเนาะมื้อนี้ก็เดินทางเสี่ยปราโมทนี่เป็นคน โนนสังแต่ว่ามาทำมาหากินอยู่กรุงเทพมาได้ดิบได้ดีอยู่ทั้งทีละอ้าวเชิญท่าน บอกกับ FC จังหน่อยเนี่ย
ครับ สวัสดีครับก็ เมื่อนี้ก็ มีโอกาสได้เลี้ยงต้อนรับนักสู้ภูธร ท่านเกรียงไกร ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลเพราะว่าถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพเนี่ย ขอดูแลคือ เป็นการให้กำลังใจกันครับก็ถือว่า มาเมื่อนี้ก็เดินทางสะดวกดี
สวัสดี
บ่มีฝนบ่มีหยังก็ถือว่าเดินทางปลอดภัยครับแต่ว่าก็ ครับสิพาเข้าพักหลังจากนี้ก็ถือว่าเข้าพักผ่อน ครับมื้ออื่นท่านก็สิไปปฏิบัติภารกิจของท่านครับ
ต้องขอบคุณเสี่ยโมดหลายๆครับที่ทุกครั้งเลยต้อง ที่จริงเกรงใจเพิ่นบอกว่าโอ้ยมาย่ำไหนก็มาจะรบกวนเพิ่นเลยบอกว่าบ่เป็นหยังเพิ่นก็ยินดีเพิ่นก็เห็นนักสู้ภูธรมีความตั้งใจจริงแต่ว่าปกตินี่ผมบ่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด้ บ่สูบบุหรี่บ่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มื้อนี้เป็นเกียรติอย่างสูงได้ไวน์มาจากฝรั่งเศส ขออนุญาตโชว์จังหน่อย จิบๆจังหน่อย มัน คือจังสาโทนี่แหละซิมไปซิมมาแต่แล้วมันหอมเนาะแต่ว่ากินมันกินแห้ง เอาได้กินของนอกก็ได้กินมานี่เพราะมีชื่อเสียงเนี่ยได้กินของนอกแบบนี้ อาหารทะเลว่ามักอาหารทะเลแล้วก็ เอาผ้ามาเจงอ
ปิดร้านอาหารเลี้ยงเลยมัน
ปิดร้านอาหารเป็นห้องเอาเบิ้งห้องเป็นห้องส่วนตัวเด้เป็นห้องส่วนตัวเอาบ่ต้องเบิ้งก็ได้ละเอาเป็นห้องส่วนตัวแล้วกันเนาะเอาผมรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการตั้งด่านนี่
ส่วนตัว
ปรากฏว่านี่ก็สิเป็นนกลู่เนาะมีอยู่3ด่าน ทั้งหมดอยู่3ด่านที่จริงเนี่ยได้ยินข่าวมาว่าก่อนหน้านี้มีด่านหลายด่านเด้ มีตั้งแต่ด่านผลออกมาแต่ขอนแก่น บ้านไผ่ บ้านแฮด เมืองพ้น ศรีดา ไล่เข้ามาจนฮอดโคราช บ่มี อยู่3ด่านแต่ว่าเป็นที่สังเกตว่าตอนแรก เรื่องด่านของ ท่าพระก่อน ที่จริงนะถ้าเพิ่นอยู่ถูกกฎหมายตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นด่านถูกกฎหมายเพราะเขาไปสอบถามมึงคักๆแล้วบ่แม่น เป็นด่านที่อาจสิตั้งขึ้นมาเองโดยนายบ่รู้อาจสิมาลักไก่ก็ได้ คนถ้ามีความจริงมันต้องมาสู่นากันปรากฏว่าหนีหนาก็บ่เป็นหยังครับนั่นผ่านไป แต่ว่ามาเว้าตั้งข้อสังเกตว่าต่อไปนี้ แนวทางการ ตรวจสอบด่านหลายคนอาจจะบ่เข้าใจวัตถุประสงค์ของผมและเจตนาของผม ในเมื่อท่านมาตั้งด่านมันหลายขึ้น ดูตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำเด้ การปฏิบัติหน้าที่นี่มันขยันเกินหน้าเกินตาบ่ขยันเกินเหตุบ่ ถ้ากรณีที่เป็นจังซี่ผมตั้งข้อสังเกตว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่เว้นกลางค่ำกลางคืนก็บ่เว้น แต่บัดนี้ ในเมื่อท่านตั้งด่านได้ ท่านอาจสิลักไก่หรืออาจสิตั้งใจมาปฏิบัติหน้าที่ จริงๆแต่ว่าด่านที่ถูกต้องบ่เป็นหยังท่านเฮ็ดไปได้ครับหลายคนบอกว่าคันผมไปยิ่งซี่ก็ มากไปบ่วุ่นวายบ่ ในมุมมองของผมบ่วุ่นวาย มุมมองของผมผมต้องการตรวจสอบความถูกต้องซื่อๆในเมื่อท่านบอกว่าท่านเป็นผู้ถือใส่กฎหมายท่านเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเพราะฉะนั้น ถ้าใส่บ่ถูกต้องผมก็จะตรวจสอบท่านย้อนกลับไปคือกัน ในกรณีที่ท่านตั้งด่านนี่ ผมเฮ็ดหยังแน่ สิ่งแรกที่คือหลังจากนั้นผมสิถ่ายรูป พอถ่ายรูปเสร็จแล้ว ผมเฮ็ดหยังอีก ถ่ายรูป เบิ่งชื่อผู้รับผิดชอบด่านแล้วก็ตื่นเช้ามาผมก็สิเอาฟอร์มแบบฟอร์มในการยื่นหนังสือด่าน ไปยื่นถึงผมว่าได้สอบถามผู้กำกับเด้ผมสอบถามถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมอยากให้เพื่อนได้รับรู้แล้วเพื่อนก็สิกดดันไปทั้งลูกน้องเอง ถ้าตั้งด่านถูกต้องท่านไม่ต้องกลัว ชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัยเสมอ เพราะว่ามันบ่เกี่ยวกับจราจร ที่จริงเพิ่นบอกว่ากวดขันแต่วินัยจราจร แต่ว่าด่านอื่นก็มี ในส่วนสืบก็ดี ในส่วนพวกสายสืบของโรงพักก็ดีเพิ่นก็เฮ็ดงานประสานกันอยู่แล้วบ่ต้องห่วงท่านตั้งถูกกฎหมายนะเว้นแต่ท่านสิมาลักไก่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นนี่มันเป็นด่านลักไก่เด้ ลักไก่ต้มหน้าอีกต่างหาก ไอ้ที่บ่ต้มหน้าก็คือด่านที่บ่ถูกต้องนั่นบ่ต้มหน้าแต่ว่าด่านแบบนี้ออกมาเอง แล้วก็มันมี ได้รับการร้องทุกข์ว่าแม่นร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาอีกว่าด่านบางด่านที่อยู่จอหอ ด่านบางด่านที่อยู่จอหอ แล้วก็อยู่หินกองสองด่าน บ่รู้ว่าเป็นของ ส่วนราชการใดนะ มีการตรวจฉี่มีการตรวจเหี่ยวตรวจแล้วบ่นำไป โรงพักบ่นำไปให้มันเป็นปฏิบัติไปตามขั้นตอนเป็นลักษณะเอื้อประโยชน์ เขาเอื้นว่าลักษณะตบทรัพย์ คำว่าลักษณะตบทรัพย์นี่ก็คือ ปลอดปลอมประโลมแล้วก็ให้ญาติพี่น้องคันบ่มีเงินให้โอนเงินมา 20,000 30,000 โอนเสร็จแล้วก็ปล่อยทำเป็นผู้ดี ในคราบของโจร ในคราบของโจรก็คือว่าเนี่ยเขาได้ซอยตัวจังสันจังสี่ที่จริงอ่ะตบทรัพย์เขา ว่าเอาเข้าสู่กระบวนการบำบัด ว่าเอาเข้าสู่กระบวนการให้มันเป็นตามขั้นตอนของกฎหมายมีอยู่2ด่าน แต่ว่าลักษณะผิดสังเกตในมือนี้ผมด่านนั่นด่านผาพระมาแล้วก็มาด่านที่ บ้านไผ่ เอาด่านบ้านไผ่ด่านบ้านไผ่เพิ่งรู้ว่าด่านบ้านไผ่มีอยู่เก้ากล้องอยู่8ตัวกล้องจับหลายตัวจับทะเบียน ด้านหน้าด้านหลังจับคนขับ ตรวจสอบอ่ะมันเป็นด่านถาวรด่านบ้านไผ่เป็นด่านถาวรเอาดีใจนะมื้อนี้ก็ได้พูดคุยกับผู้รับผิดชอบด่านก็ดีใจเพิ่นก็อธิบายเห็นขั้นตอนว่าด่านบ้านไผ่เนี่ยเพิ่นให้ผมเข้าไปเบิ่งอยู่ในห้องซึ่งผมตอนนั้นผมหยุดการถ่ายทอดไปแล้วเข้าไปเบิ่งอยู่ในห้องมันสิมีกล้อง
ด้านถาวร
ดูเช็คทะเบียนประวัติรถ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ทันสมัย
เป็นบันทึกไว้เลย
บันทึกไว้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ถ้าตั้งใจเฮ็ดจริงเนี่ย โจรผู้ร้ายบ่มี ถ้าเว้นแต่สิทำท่าเฮ็ดบ่จริง แต่ว่าถ้าเฮ็ดจริงๆเนี่ยไปบ่รอดดอก เพราะว่าด่านตั้ง8กล้องตั้ง8ตัวบ่มีไปรอดกล้องมันจับไปหมดเลย มันเป็นกล้องอินฟราเรดจับนั่งกลางค่ำกลางคืนก็จับได้อีกแต่ว่าส่วนใหญ่บัดนี้ การตั้งด่านสิเอาวัตถุประสงค์คือเอายอดเป็นตัวตั้งนี่แหละนี่สิ่งที่ผมเป็นห่วงเอาผมย้อนกลับไปกันแนวทางการดำเนินงานก็คือว่าถ้าเป็นด่านลักษณะที่ท่านเสียค่าปรับ ท่านมองว่าท่านว่าการกระทำของเขาเฮ็ดบ่ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของกฎหมายในการปฏิบัติการตั้งด่าน ท่านก็สามารถถ่ายรูป หรือว่าเบิ่งผู้รับผิดชอบแล้วยื่นหนังสือผมสิเอาฟอร์มในแบบยื่นหนังสือนี่เอาลงให้ มืออื่นที่ผมสิไปยื่นกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมืออื่นที่เดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิไปยื่นถึงหนังสือถึงเกี่ยวกับ ผู้การต่อเต้า ผู้การต่อเต้าพฤติกรรมของผู้การต่อเต้าคัดค้านการ ดำรงตำแหน่งของผู้การต่อเต้า ซึ่งมีลักษณะเป็นมาเฟียอันนั้นรายละเอียดผมบ่เปิดเผย ผมถือว่าเป็นความลับของผมแล้วกัน ผมสิไปยื่นเรื่องที่สองก็คือไปยื่นตรวจสอบด่านมือนี่ ไอ้ที่ผมไปแต่ละด่านเนี่ยบ่แม่นว่าผมไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายแล้วซื่อๆเด้ คือลักษณะผมไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปไปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว ผมก็อยากรู้คือกัน ที่ผ่านมาเขาบ่เคยเห็นเรื่องนี้เด้ที่ผ่านมาเขาบ่เคยเห็นเรื่องนี้เขาก็เข้าใจเสมอว่าการตั้งด่านของเขาถูกต้องตามกฎหมายเขาปฏิบัติหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่แต่ที่ไหนได้ เป็นการตั้งขึ้นมาลอยๆเป็นการตั้งด่านลอยเป็นการตั้งจุดสกัดลอยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาบ่ปฏิบัติไปตามระเบียบและข้อบังคับของกฎหมายว่าด้วยการตั้งด่าน นี่แหละ เขาต้องตื่นได้แล้วหลังจากที่เขาถูกกระทำมาตลอดเขาต้องเรียนเขาต้องรู้เขาต้องศึกษาเดินไปพร้อมกัน อ้าวเรื่องที่สามเลยบัดนี้เรื่องของเสื้อกลุ่มเสื้อกลุ่มนี่ผมสิมีอยู่สองสีคือสีขาวและก็สีดำลักษณะเสื้อคือเขามาเบิ่งนี่นิดนึงเห็นเนาะ ตรงนี้ผมเดิมที่ตรงนี้ผมจะใส่เป็นรูปของเกรียงไกรไทยอ่อน สีใส่รูปตรงนี้สิเป็นตรงสือสีทอง เนาะอันตรงนี้สิเป็นเกรียงไกรไทยอ่อนสิเป็นตรงสือสีทองส่วนตรงนี้สิเป็น ตัวหนังสือสีทองสิเป็นเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อนสิเป็นกลุ่มเฟซตรงนี้เพื่อยังครับผ้าสิใส่ผ้าชั้นดีสีได้ใส่ผ้ารุ่นเดียวครับ
ลากอด
ของลาคอสพุ่นล่ะ ส่วนราคาสนนราคานี่แจ้งให้ทราบแต่ว่ามีอยู่2สีคือสีขาวกับสีดำ สิเปิดจองในอาทิตย์หน้าแต่ว่าราคาอยู่ประมาณอยู่เท่าใดนี่ยังบ่ทราบแต่ว่าบ่น่าสิเกิน300บาทหรือสิอาจอยู่300เศษๆนี่แหละประมาณนี้เนาะให้มันสมราคาแต่ว่าผ้านี่เนื้อผ้าที่เอาเนื้อผ้าชั้นดี เอาเนื้อผ้าชั้นดีที่สำคัญเลยก็คือสามารถเสื้อนี่สามารถใส่ไป ในงานต่างๆได้นำบ่อายคนน่ะ และบ่ได้อายคนแต่ว่าสิใส่ไปเบ่งกับตำรวจคันมันย่านก็ดีไปถ้ามันบ่ย่านมันสิเข่งมากอกเขาจะบ่ต้องไปเบ่งกับมันเอาสติกเกอร์บัดนี้สติกเกอร์ สิแถมไปพร้อมกับเสื้อผู้ใดอยากได้สติกเกอร์ต้องซื้อเสื้อเด้ เสื้อที่ผลิตออกมานี่มันมีลิขสิทธิ์เลยเพราะว่ามันมีรูปของคนหัวล้านอยู่นี่ด้วยล่ะไอ้รูปผมแม่ลืมเป็นมีรูปผมอยู่นี่ ส่วนโลโก้ที่อยู่ตรงนี้ไอ้เฟซบุ๊กเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อนที่อยู่ตรงนี้ เนาะอดเอาก็ที่ได้ใส่ภายในพฤศจิกาหรือว่าต้นธันวานี่แหละ ก็สิเฮ็ดให้ย่างงามเลย ส่วนสติกเกอร์นี่สิแถมพร้อมเสื้อ สิเอาแต่เสื้อ บ่เอาสติกเกอร์ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันสิเอาแต่สติกเกอร์บ่เอาเสื้อบ่ได้ถ้าซั่นซื้อสติกเกอร์แถมเสื้อถ้าซั่น เนาะ เอ้านี่ก็ มื้อนี้เดินทางมาจากบ้านเฮา 10 โมงเศษๆ 10 โมง 10 นาทีมาฮอดกรุงเทพก็ประมาณทุ่มครึ่งก็ ท่านเสี่ยปราโมทท่านก็ได้ จองห้องพิเศษไว้แล้วก็ อันนี้ก็กินพอประมาณกินพอหอมปากหอมคอเพราะว่าปกติก็บ่เป็นคนดื่มอยู่แล้วเศร้ามาหลายปีตะกี้อาบเอาบ่เป็นกินในตะกี้อาบเอาสำนึกได้ว่ากินไปแล้วมันบ่ดีก็แต่ว่าก็ยังต้องขอบคุณเพราะว่านี่ของนอกบ่กินว่าได้ของนอกโดนๆได้กินเนาะเอาขอได้รับความเอาท่านมีหยังเอาเสริมจังหน่อยนะ
ครับก็ตามที่ติดตาม หมู่ก็ถือว่าหมู่สนิทท่านเกรียงไกรเป็นหมู่สนิท ก็ได้ติดตามมาก็ถือว่าเป็นคนที่มีความ ตั้งใจแน่วแน่ คือบ่เขว ก็เลยต้องทีมกันบ่ได้ก็คือต้องให้กำลังใจกัน อะไรอันใดที่พ่อที่สนับสนุนได้ก็สิหาทางสนับสนุนครับ จะมีทำนี้
อ้าวขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่าน ถ้ามีโอกาสสิไปยามขากลับอาจสิกลับประมาณคือผมต้องได้เสือตัวอย่างเสือสักวันประมาณวันเสาร์อาจสิกลับเสาร์วันอาทิตย์หรือเบิ่งวันเสาร์ก็ได้เพราะว่าต้องได้ตัวอย่างเสือไปสักก่อนแต่ว่าขากลับไปพ่อด้านไหนก็สิถ่ายทอดสดด้านนั้นล่ะบ่ได้ไปทำลายผู้ใดถ้าเฮ็ดดีก็ผมก็ชื่นชมถ้าเฮ็ดบ่ดี ก็ต้องยอมรับสภาพอ่ะเนาะมื้อนี้เขาได้รับความขอบคุณจากผมครับนายเกรียงไกร ไทยอ่อนเสียปราโมทสมชยนนท์ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ